เดี๋ยววัวกัด ฮะ ทำไมอ่ะ เสีย มีวัว ฆ่ากินไหมสักตัว ฮะ เสี่ยจิมวันนี้อยู่กับเสี่ยจิม ไอ้ห่า ไหนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอมึงมานี่กูเห็นมึงวันนี้กูเห็นมึงคนสาวมึงคนใครมา
ผู้สาวไหน
กูเห็นไอ้นี่กูเห็นเนี่ยเห็นวันนี้แหละ ใช่ไหม
ไม่มีหรอก
นี่ไงโกหกกูอีกแล้วเออเปิดประตูให้กูหน่อยดิ
ใหม่ ครับพี่
นี่
ใครว่ารถกดรีโมทตัวนี้
เออมึงต้องอย่างนี้สิ
รุ่นรีโมทนี่บ่
มึงดูนะ
เฮ้ย
มึง
อีไหนน่ะ
ดูอ่ะ
ใครอะ
มันเสียขวดเล็กมา
แล้วเปิดประตูทำไมอะ เปิดประตูทำไม
ก็ ต้องเปิดต้องเปิด
อันนี้วันนี้เรามาชมวัวนะมาชมวั
ประตูให้เสียแจมครับ ผู้สาว
วนะครับวันนี้เราจะมาซื้อวัว แลกกับควายกูไหม
อ่ะ
ฮะ
ว่าเล่นนะครับเด้อ
แลกกับควายกูไหม
อะไรแลกกับควาย
อ้าว เออ
นี่ไง ไม่ลงจากรถเลยนะเราอะ
ลงทำไมรถกูซื้อมาราคาแพง
มาเอารถจอดข้างใน
เอารถรถจอดข้างในดู
เอามึงปิดตัว ได้
ประตูไม่
นี่นะ เห็นไหม โอ้นี่สติ๊กเกอร์เขา
ไอ้
อยากได้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ
พอจะไปหาทำ
อันนี้เนี่ย เย็ดหนี
เฮ้ยมึงใส่มันเดินไปอีกทีเฮ้ยมึงปิดกระจกรถมึงดิวะ
ไหน ปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินชนฮะ
กลัววัวชน นี่ไงนี่ไง
ฮุบไป
โอ้รถกูบ่ต้องฟัง
อุ้ย
ใครเขียนตีมันต่างเต็มประตู
อันนี้ผ่านของ M85 นะครับของเสี่ยเจม DH 2467เอ้ย 267L ใหญ่นะครับใหญ่
มันไม่กล้าชนหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องแนนวันนี้น้องแนนมาดูวัว
ชนกันแท้ชนกันแน่
อีสมแบ่
ว่าซื้อขนมมาเลย
ว้า
บอกว่าน้ำก็น้ำไม่
น้ำโอ้วันนี้
ไม่ครบไม่ครบคนใช้มันไปซื้อไหมใช้มันไปซื้อไหม
ฮะ เฮ้ยมึงไปซื้อใหม่ไม่ครบ
ประกอบใครก็นะ
วันนี้เรามาอยู่กับสาวแนนนะครับในสาวแนทสาวแนทสาวแนท
เสีย ไม่ได้แสดงหนังโป๊
เอ้ยก็เอาไหนมึง
เฮ้ยเสียจำ
เนี่ย
ไม่มึงกินอะไรหรือเปล่า
กู เฟก MV ไงกูจะ
บอกแล้วอย่าดู VK เยอะมึงอ่ะ
ไปดิวัวอยู่นี่ เนี่ย
กูกับงัวอะไรสวยกว่ากัน
ใครสู้มึงได้นี้มึงสวยกว่าวัว
ไอ้ขายบ่เดี๋ยวนี้
วันนี้เราไม่ต้อง
ไอเจไม่สู้หรือว่าไฟ
วันนี้เราไม่ต้องโฟกัสวัว
โฟกัสเลย
โฟกัสแม่วัว ยาย
ยายถามหาอยู่น่ะ
วันไหนจะไปเกี่ยวข้าวข้าวสุกแล้ว
ไม่ได้เจียเลย
ไปเกี่ยวข้าว
ค่อยเย็นว่ะ
ชับตุจรเซาตุ่มเหยนะ
ไม่ค่อยเย็นอ่ะ ไม่ว่าค่อยไปซื้อ
ทำไมมึงไม่ซื้อไอ้แบบน้ำแข็งมาละหญิงวะ
นี่ครับวัวเสี่ยเจมครับเยอะครับ
เออลุงนี้ซื้อขวดใหญ่มาดีกว่า
นี่เยอะ
ก็นี่ไงก็
เยอะมาก
สมองเราอะสมองเราอะ
เฮ้ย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 ออกกล้องกู ออกกล้องกู ไปจับวัวมาตัวหนึ่งดิเอาตัวเด็ดๆ
เดี๋ยวเย็นๆก่อน
นี่อย่ามาข้างหลังกูสิ
นั่งเล่นตรงร่ม เดี๋ยวเอา
เนี่ยชอบเข้าข้างหลังกู
ทำไมอ่ะ
เสื้อ
นะมึงอ่ะ เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวกูไลฟ์สดแม่มเลย
ทางนี้ดีกว่าสวย
สวยไหม
ถอยดิถอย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 มึงนี่ไงตีนกูแน่นนี่ขยับมานี่
หันหลังเออสวยสวยตอนหลังอะ
คนสวยนั่นนี่
เนี่ยเราตากแดดมันร้อน
จะ เนี่ย
เออ
นี่ไงมันสว่างอย่างนี้แหละเนี่ยทำกูอีกแล้ว
ไม่อยู่ในเฮีย
ละ
เอา
วัวชื่อพอลล่า
เรี ยกมาหน่อยเรียกมาเรียกมา
พอละ
เรียกมาครับตอนนี้กำลังเรียกวัวมานะครับ
พอละ ไม่มาเราลง
อยู่ไหนอะพอลล่า
พอลล่า
พอละหรือพระ
เอ้ยไปเอามาดิสวยๆป่ะ
เนน
ก็วันนี้
อย่ากระดิกตีนเนาะ
มาบ้านเสี่ยเจมนะครับก็ รับจ้างครับรับจ้างรับจ้างทุกอย่างครับไถนา
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ใช่
เฮ้ย
อันนั้นมันติดตีนมัน
ซีอมนี่โปด
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างงี้ไม่ได้ อย่างงี้ไม่ได้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแจม
มันกลัวแมงสาบแมงสาบนี่นะ
สวยอ่ะ
กูบอกว่ายังขยับตีน
แมงสาบนี่นะ
เออ
โอ้ยตายแล้วกลัวแมลงสาบเนาะ
ไม่ใช่
คนอะไรกลัวแมลงสาบบ้าหรือเปล่า
เรือเป็นเพื่ออะไร
เนี่ยมันคือรถเลย
ก็เสี่ยเจมครับรับจ้างทุกอย่างครับปลูกอ้อย
มันไม่รู้ร้อนโดนมันคิดล่า
ไม่ว่าจะเป็นปลูกอ้อยนะครับไถนาปั่นนา
มันดิ โดโดจีม
ขายเห็ด ผสมพันธุ์วัว
นี่ตังเหลือ
ผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์คนก็รับไหมผสมพันธุ์คนมึงรับเหรอ
พระนาง
ครับ
ไอ้ไม่เอาออกไปดิ
เนื้อ
ก็เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้เนาะ
หมู่บ้านพี่ให้กินกล้วย
ใน
กู คือบ้านบักแจมฮาให้กินมาม่าไอ้
ไม่
มันก็ตรงโพดก็ซื้อมาจากกล้วย
เหี้ย
ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไอเจมส์เราไปซื้อนี่ให้ด้วย
ไม่ขี้เกียจไม่ไป
เจม
ไม่ไป ไม่ไป วันนี้เรามาดูวัวนะโนวัว ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้องเน็ตนะครับน้องเน็ต
ก็มาอยู่กับแจมกระดอซิ่ง
ก็ มือเอาออกอย่าลง
อะไร
แนน มึงตีใกล้ตีนกูอย่ามาใกล้กู แนน
เป็นนมโลก
นี่ไงก็จะพูดทำไมอ่ะ
เออกวดเดี๋ยว
ก็ปิดก็ยกก็ปิดก็ยกปิดไปสิ
เหลือง
อะไรช่องกูนี่เหลือง
พูดอีกพูดอีกแน่นพูดอีก
เท่าไรช่องกูอ่ะ เออคือมึงนั่นแหละเนาะ
มึงไปทายแต่นมเขาเด้อ
เอ้า
มึง
ทำไงได้เนาะ
นมถั่วปูมือ
ไม่เป็นไร
วิไอเจมมันดูถูกกูอะ
ทำไม
เราอะ
อย่าทีบ ทำไมชอบทีมน่ะไม่เข้าใจ ก็
ชอบยก
วันนี้เราไปวันนี้เราไปไหนวันนี้เรามาทำไม
เรามาดูวัว
แล้วเราจะไปทำอะไรกับวัว
แก้วนี่เร็ว
ให้แน
ฮะ
แล้วมึงอยากทำอะไร
นผสมพันธุ์
เลย
พาเจมมาผสมพันธุ์งัวจ้ะ
งอก็ชื่อแก้วดิ
เอามาสักตัวดิเอา
แก้ว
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 ไม่กดตรงเลย
อ้าว
ไอ้ดี
เนี่ย
มันไม่มีชื่ออันอื่นเลยใช่ไหม
คือแก้ว
แก้ว
เออ
แก้ว
เย็นล่ะเย็นอยู่ไหน
เย็นอยู่ในมือไม่เห็นยังไงนะ
เย็น
เย็นไหมล่ะ
เออจะรู้ก่อน
เย็นไหมล่ะ
นั่นน่ะกล้วยนั่นน่ะ
ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องแนนนะครับน้อง
มึงหิวน้ำไปแต่ไหนนี่
หิวน้
กูดูแล้วมึงกูรู้กูคิดออกหมดแหละอย่างงี้
เฮ้ย
กูมันอยู่ใน
หิวน้ำมันกินน้ำมัน
มันอยู่ในหัวสมองกูมาแล้วอย่างงี้จริงๆเรื่องงี้น่ะ
เอา เนี่ย มันคิดไม่ค่อยดีเลยตัวนี้
คนมันจังไร
เออจริงๆ
กูไม่ได้จังไรจริงๆ
ก็ในสมองมีแต่ VK นี่ได้ข่าว
อะไร VK
ไม่ใช่วีเค
คลิปหนังโป๊ชนิดหนึ่ง
เว็บอื่น ก็มี
ไอเจมรู้จักแต่ AV นั่นเอง
มึงไม่รู้ไรเกมมึงไม่ได้อยู่วงการนี่กูบอกแล้วให้ชัก
วัยรุ่นจอยไร
มึงต้องจอยใดมึงต้องจอยใดทุกวันเชื่อกูมึงจะรู้สึก
วัยรุ่นจอยใดเขารู้จัก
จริงๆเนี่ย
โอ้ดูนะ
อย่างกูเนี่ย เห็นไหม ยาย เอาวัวมาด้วยตัวหนึ่ง
บอกยายบอกยายยายเขาว่ากิน
ยายฆ่าวัวกินหน่อยตัวหนึ่ง ฆ่าวัวกินหน่อยตัวหนึ่ง ขอถ่ายหน่อย
ในนี่นะ
เฮ้ย
ยายกินกล้วยไหม
โอ้ยไม่โดน
ด้วยกระดับ
ไม่โดน
กินไหมล่ะ
เอ้
หวานหวาน
วานก็ว่าอันซีเถอะ
ไหนวัวยายอันไหนตัวไหนวัวยาย
ยายก็มีจะ
ได้สุดเดียว
ใช่ไหม
นั่งตักน้องนี่
หมอ
มึง
อาเจม
ครับ
อานาเฟไหนมินี่ไอ้
โอ้
แฟน
เว้ยมันเมนแฟนมาเดี๋ยวยายก็ได้เลอะๆเลย
ยาย ก็ถามไปดูหน้าตาเจ็บ
ไม่ไหนมือมุกเอ๊ะ อะยายมือเลยอะยายดูเลยอันเนี้ยหน้าตาใครคือที่สุดก็คนนั้นเลย
โอ้นี่อันนี้ให้จอ
นานแหละโอ้เฮ้ยยายยังรู้อ่ะมึงคิดดู
ยายไม่รู้ยาย
เนี่ยยายยังรู้อ่ะ
เอ้ยกูดูแนวยิ้มยิ้มปุยปุยน่ะให้ยิ้มปุยปุยโอ้ยตัวนี้
เนี่ย เนี่ย ใช่ไหมยายใช่ไหม
อุ้ย
แหละยิ้ม
ใช่ไหม
หันมา
ปุยปุย
ใช่ไหม
เจมไม่แม่นดอก
ไม่ใช่หรอกยายผมหน้าตางี้ใครจะเอาผม
อีนี่มันไปทำจมูกมาเลย
นี่เจมไหมเจม
สวยเลยนี่
มึงต้องอยู่กับกู ไอ้ห่ามึงอะไรวะ
ไอเจมไปซื้อน้ำมาให้ยายกินดิ
แล้วมึงจะบังกูทำไม ยาย
โอ้ยายไม่หิวดอก
เนี่ย <laughs> เข้าทาง
เออ
ยายไม่หิว
พูดมากสุดเนาะยาย
เจมกินกล้วย
ไอ้เจมหัง
กล้วย
มึงปอกกล้วยกูดิ
ก็มัน
บอกกล้วยกูดิ
อันตลก
กูบอกอย่าพากูมามึงโทรเรียก
ไม่ใช่มีจังไรด้วย
มึงโทรเรียกกูทำไมจังไรกูยืนหนึ่งกูบอกเลยไม่เคยทันกูหรอกจริง
เจออะไรกูยืนหนึ่ง
พูดอะไรเกรงใจยายด้วย
ไม่เป็นไรเนาะยายเนาะ
เออก็หลานยายดี
ยาย ยายผ่านมาแล้ว <laughs>
หันมานี่
ยายอายุเกิน
จะไล่สุดเลย
เอ้ากูลืมเอา
อ้าวกู
วะ
ดูว่านี่แหละไอ้แจมก็ไม่รู้ดอกไปสกิดเขาละวะเมื่อกี้
ไอ้ดิ สกิดอะไรยาย
นี่สกิดกิน
สกิดอุ้ย
กิดสลันกี
ยายเลยตะเลอะที่ไหน ผมไม่รักดอกยายดูอย่างงี้ ผมไม่รักดอกสวยเกิน
ปุ่นกนุย
ผมชอบแบบคิเรคิเรหน่อย
สะอาดมาปุ่นเองนะ
ลูกยาอะไรนะแมงปืน
ต้นมีกระดวงปะ
เอา
ก็เราก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป <laughs>
ใช่
ใช้สูตรไหนรองพื้นอะ
ไอ้แม็ กก็คือคนบ้า
ฮะ
อุ้ย
สูตรไหนปุ๋ยสูตรไหน
แป้งข้าวโพด
เอ้ยเอาวันนั้นที่ไม่เกี่ยวกับพูดนะนี่
<laughs>
พูดได้แป้งมาเยอะไหม
เยอะมาก
ฮะ
เยอะ
ทำไมต้องมองกูอย่างเงี้ยมึงมองกูแบบปกติดิไม่ต้องมองแปลก
ทำไมล่ะเห็นมึงหล่อเนาะ
ๆไม่
ก็มึงหล่อยังมองคนหล่อ
ไปดิทางนั้นน่ะ
ไปไหนนะ
ถ้ามึงได้ไอ้เจมน่ะถ้าได้ไอ้นั่นน่ะ
อ้าว ยายอย่าพูด
เห็นไหมขนาด
ถ้ากูมีหลานกูจะให้ไอ้เจมนั่นแหละ
โอ้ย มึงบีบทำไมไหนแม็ก
บอก
แล้วกูสอกนะมึงอ่ะจริงอ่ะ
มึงคิดว่ายังไงไอ้เจมมันไม่ใช่คนเลวอะไร
บอครับหำ
เนี่
ไอ้แม็กเดา
น้อยหำน้อย
ยอย่า
ดู
บ่มีครับ
มันยิงกว่านั้น
มันมีดอก
เออไอ้เจมมันขยัน
หรืออะไร
เนี่ยดูยายชมน่ะ
นี่
นะ
เอ้ยแล้วมีน้องสาวให้เลย
กูไม่เอาอะไรแม็กกูไม่เอากูไม่เอา
เดี๋ยวก็เอาคาดอง
ทำไม
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
เฮ้ยมา
ว่าไอ้เจมจนไอ้เจมรวยดี
อันนี้
รวยเสียเจียม
ยายผมไม่มีอะไรหรอกยายจริงๆผมไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
อ่ะ
มึงไม่มีแต่ก็มึงมี นาทำพอได้กิน
เอาอีก อย่าเพิ่งมึงจะชาบอ่ะ
นี่ไงโอ้โห
ไอ้เจมไอ้
ฉี่หัวมัน เป็นลารีวิวเสื้อเหรอ
รีวิวใหม่ รีวิวใหม่
น้ำไม่อาบไงจะไปรีวิวยากอะไรล่ะ
<laughs> ว่าน้ำไม่อาบอีกแล้ว
น้ำไม่อาบมันก็จะเป็นเกลือมันก็จะเค็มจะเป็นลามันก็จะหมัก
กูว่า อุ้น
เออได้เออยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
รั่ว
ยังไงก็ได้จริงๆยังไงก็ได้
อุ้น
ยังไงก็ได้ครับ
ไอ้แม็ก
ชิวๆครับยังไงก็ได้
แม็กมึงดู
จะเป็นราหรือขึ้นเห็ดเจม
เป็นลา
เอาเห็ดหลังกูไปขายเลยดิ
ออกดอกแล้ว
แก้ว
เฮ้ย
ฮะ
วัวมาครับวัวมา
ถ่ายวัวดิ
นี่ อันนี้วัวใหญ่นะครับไม่ใช่วัวเจมนะครับก็วัวใหญ่ครับขายวัวใหญ่ไปซื้อวัวมันนะครับก็เป็นวัวมัน ใช่ไหมเจม
ใช่แล้ว
ยายบอกกูแล้วใช่ไหม
เอาเบอร์2นี่สลักให้มันด้วยนี่
อันนี้งัวมันนี่คือเดียว
นายใหญ่ อันนี้งัวมันแล้วงัวใหญ่ล่ะ
ยายไม่มีดอก
200,000เด้อนี่
ไหนไหนว่าใหญ่
200,000 ครับ200,000
ไหน200,000
นี่200,000
ขาย200,000
นี่
ท้องฮอต137ครับ5 เดือนแล้ว
อะไรยัง
เนื้อเยอะไหม ในเนื้อ
นี่เป็นลูกสาวฮุตตันครับ
ไม่ต้องเห็นหัว
ท้องฮอต 137
ฮะ มันตรงไหนทางไหน
5 เดือน
แล้วเห็นหัวด้วย
ทำไมมันอยู่ดีเถอะวะ
ว่าเราบอกว่ามาดู
ตั้งทางนี้ดิ
ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ดู
โอ้ย
นมลงแล้วนมใหญ่กว่าอีแนนอีกดูก็มาดูอ่ะ
ตั้งอันนั้นใหม่วะที่มันนั่นใหม่
แนน
ดู
แนน
ซูมซูมมาดูดิ
แนนเขาว่านมวัวใหญ่กับนมมึง
ฮะ เดี๋ยวเจอ 500 ซีซีกูเดี๋ยวมึงจะหนาว
ว้า
กลับไปทำนมก่อน
กูหมดอารมณ์
อันนี้วัวครับวัวของเสี่ยจิมนะครับก็
อาหารเลย
ขายครับเท่าไหร่200,000
200,000
ขาย200,000นะครับ200,000พ่อพันธุ์ตัวดัง
แพงกว่าเจมีอีก
ลูกสาวฮุตตัน
ลูกสาวฮุตตัน
99/1
99/1
ท้องฮอต137 5 เดือน
ของฮอต137 5 เดือน
พูดไม่ดู
ท้อง
ท้อง
พูดไม่ดู
ท้องครับท้องแล้วครับท้องแล้วใช่ไหม
ไอ้แจมทำ
ท้องฮอต 137
แจมทำทอง
5 เดือน
ไอ้แจมทำวัวเจมทอง
อย่าพูดละ
เสียแจมทำวัวเสียเจมทองนะคะตอนนี้ใกล้คลอดแล้ว
ใช่ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใกล้คลอดแล้ว ไปเอาตัวอื่นมาเอาอันนี้ชื่ออะไรนะ
ก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมครับผม
แก้ว
แก้วแก้วอันนี้ชื่อแก้ว
เฮ้ยชื่อมันแม็กเลย
F2 ครับ F2
อันนี้ชื่อแก้วครับชื่อแก้ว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 
แม่มึงแม่มึงน่ะไม่ใช่แก้วมันตายแล้วนี่
ฮะ
ใครคนตาย
ว้า
ไม่มันใหญ่แต่ว่ามัน
มันใหญ่
ตอนนี้เราก็
สวย
5 คนดูครับผม
สวยแต่ว่าให้มันแบบพอดีกับตัว
เซลฟี่ให้วัวนะครับ วัวราคาแพงครับวัวราคาแสน
พูดทำไม
แล้วเมื่อไหร่มึงจะถ่ายเนี่ยเอา
เฮ้ยไอ้แก้มมันขยับเรา
มันจะโฟกัสมันจะ
เอ้ย
เห็นไหมนะ
สวย
มันขยับแล้วมันคัน มาหรือเปล่าวัวมันคัน
มันนี่กูถ่ายให้
มันคัน ฮะ
ต้องให้แน่นถ่ายตัว
ตอนนี้เราก็จะเซลฟี่ให้วัวนะครับ
เอายัง
สวัสดี นี่ไงก็แบบนี้ไง
ท้ายไม่ได้อาบน้ำถึงงูเลย
สวัสดีพี่นางแน่ครับครับผม
อ้าว
เจมเอายัง
วัวสวยนะครับวัวเยอะเลย
เอาให้เห็นมือมึงอันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หนึ
เยอะนะครับเกม่วัวมึงมี
ง
อยู่กับแม็กคันเร่งจมครับผม
กี่ตัว 10วัวมี10ฮะ
สวัสดี72คนครับผม
เท่าไหร่ 16มีวัวมีก็วัวก็ 16ตัวนะครับราคา
แรงไก่บอใส่บอ เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง
เท่าไหร่ปะ
บางทีจะไลฟ์ครับผม
ล้านถึงล้านไหม ฮะ
วันนี้รถผม
16ตัวล้านไหม
ไป ปิดข้างตัวลูก
ล้านไหม
เป็นล้านละ
ก็เลย
ล้านครับ16ตัวก็ประมาณล้านก็ล้านกว่าบาทเลยเนาะ
เจมมึงจะเอาไม้ออกไหม
หน
เอา
ไปวิ่งงานนะครับผม
มือ
ล้านกว่าบาทครับยาย16ตัว
เจมไหนเอาไม้ออก
เจมพ่อไปไหน
ไม่รู้ ว่าไปไอ้นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวยยัง
แม็กคันเร่งจม
เอ้ยแม่เสือ
เฮ้ยมึงสูเห็นหยังย่างกันคุยใครโอ้ตาย
ไทยเห็นคนหน่อยดิ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โอ้
สวัสดีคนดูครับสวัสดีคนดู
ครับ
1,000 คน
ครับผมครับ
โอ้ยโอ้ยอ้าวอุ้ยอยากกอดอย่างนี้สิว้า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 